กราบสวัสดีจ้าพบพี่เดียวกับรจนา Channel สุขสันต์วันแม่นะคะมื้อนี้ เหมือนเดิมค่ะอยู่ร้านเหมือนเดิมค่ะสุขสันต์วันแม่แต่บ่ได้ไปหาแม่นะคะก็ดีใจกับหลายๆคนที่ไปหาแม่จ้า เออรจนาก็เปิดร้านคือเก่าค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา เป็นเวลาจักโมงแล้วค่ะ เก้าโมงกว่าเปิดร้านเหมือนเดิมค่ะ บ่มีหยังหลายตื่นมากะเปิดแอร์ จัดบาร์เช็ดโต๊ะกวาดพื้นถูพื้น ถ้าลูกค้ามาบริการคือเก่า คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือบริการลูกค้าคือเก่าคือเก่า จั่งใดคะ เปิดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมมีคิวลูกค้าจอง เต็มร้านเลยค่ะมื้อนี้วันแม่ มาเด้อจ้าไผสิมาซอยรจนา และในตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มทยอยมาแล้วจ้า จ้ามื้อนี้เป็นวันสิบสองสิงหาเนาะค่ะ เป็นวันแม่ก็ขออวยพรให้แม่เบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะ สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเนาะค่ะเนาะ ไปไสมาไสคุณพระคุ้มครองปลอดภัยคลาดแคล้วอันตรายทั้งปวงเด้อจ้า ผู้ใดก็กลับไปหาแม่ก็ดีใจนำเด้อค่ะได้ไปกราบแม่ขอพรจากแม่เนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าผู้ใดบ่ได้ไปก็เฮ็ดงานและโทรหาส่งให้กำลังใจอวยพรวันแม่กันเด้อค่ะเด้อ รจนาก็สิโทรไปหาแม่อวยพรคือกันค่ะ